มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีประจำสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์วันพฤหัสบดีสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ จากบทพระวรสาร ตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจรบทที่สิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้าความว่า ก่อนวันฉลองปัสกา พระเยซูเจ้าทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่จะทรงจากโลกนี้ไปเฝ้าพระบิดา พระองค์ทรงรักผู้ที่เป็นของพระองค์ซึ่งอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงรักเขาจนถึงที่สุด ระหว่างการเลี้ยงอาหารค่ำ ปีศาจดลใจยูดาสอิสคาริโอส บุตรของซีโมนให้ทรยศต่อพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงทราบว่าพระบิดาประทานทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์แล้ว และทรงทราบว่า พระองค์ทรงมาจากพระเจ้า และกำลังเสด็จกลับไปหาพระเจ้า จึงทรงลุกขึ้นจากโต๊ะ ทรงถอดเสื้อคลุมออกวางไว้ ทรงใช้ผ้าเช็ดตัวคาดสะเอว และทรงเทน้ำลงในอ่าง เริ่มล้างเท้าบรรดาศิษย์และใช้ผ้าที่คาดสะเอวเช็ดให้ เมื่อเสด็จมาถึงซีโมนเปโตร เขาทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้าพระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพเจ้าหรือ พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า สิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้ ท่านยังไม่เข้าใจ แต่จะเข้าใจในภายหลัง เปโตรทูลว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมให้พระองค์ล้างเท้าข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ถ้าท่านไม่ให้เราล้าง ท่านจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา ซีโมนเปโตรทูลว่า พระเจ้าข้าอย่าล้างเฉพาะเท้าเท่านั้น แต่ล้างทั้งมือและศีรษะด้วย พระเยซูเจ้าตรัสว่า ผู้ที่อาบน้ำแล้วก็ไม่จำเป็นต้องล้างอะไรอีกนอกจากเท้า เขาสะอาดทั้งตัวแล้ว ท่านทั้งหลายก็สะอาดอยู่แล้วแต่ไม่ทุกคน ทั้งนี้ทรงทราบว่าใครกำลังทรยศต่อพระองค์ จึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายสะอาด แต่ไม่ทุกคน เมื่อล้างเท้าของบรรดาศิษย์เสร็จแล้ว พระเยซูเจ้า ทรงสวมเสื้อคลุมอีกครั้งหนึ่ง เสด็จกลับไปที่โต๊ะตรัสว่า ท่าน เข้าใจไหมว่าเราทำอะไรให้ท่าน ท่านทั้งหลายเรียกเราว่าอาจารย์และองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ถูกแล้ว เพราะเราเป็นอย่างนั้นจริงๆในเมื่อเราซึ่งเป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นอาจารย์ ยังล้างเท้าให้ท่าน ท่าน ก็ต้องล้างเท้าให้กันและกันด้วย เราวางแบบอย่างไว้ให้แล้ว ท่านจะได้ทำเหมือนกับที่เราทำกับท่าน คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์น พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้รับใช้ ผู้รับใช้ที่เป็นแบบอย่าง พระองค์แสดงท่าทีต่อบรรดาศิษย์ของพระองค์ รับใช้ในบ้าน ในยุคสมัยของพระเยซูเจ้าในยุคนั้น คนรับใช้ในบ้านจะมีหน้าที่ล้างเท้าให้แขกเมื่อแขกมาถึงบ้าน แต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ผูกผ้าเช็ดเท้าไว้ที่เอว เหมือนทาส ทาสระดับต่ำสุด ทำกันในยุคนั้น แล้วพระองค์ทรงล้างเท้าให้บรรดาศิษย์ แม้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในสภาพมนุษย์ พระองค์ก็เต็มใจรับใช้ ชีวิตของเราซึ่งเราเป็นคริสตชนผู้เชื่อติดตามพระองค์ เราก็ต้องเป็นผู้รับใช้ด้วย เป็นผู้รับใช้อย่างเดียวไม่พอครับเราต้องเต็มใจรับใช้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เพื่อ เป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระเจ้า ถวายแด่พระองค์ เมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์เป็นแบบอย่าง อย่างนี้ คำถามที่เราต้องถามตนเองว่าวันนี้เราเต็มใจที่จะรับใช้ตามแบบอย่างของพระองค์หรือไม่ แล้ววันนี้เราเริ่มต้น รับใช้ใครแล้ว มาถึง เปโตร พระเยซูเจ้า ล้างเท้าบรรดาศิษย์ เสด็จมาถึงซีโมนเปโตร เปโตรทูลพระเยซูเจ้าทันที พระเจ้าข้าพระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพเจ้าหรือ คำตรัสตอบ สิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้ท่านยังไม่เข้าใจ แต่จะเข้าใจ ในภายหลัง คุณผู้ฟัง หลับตาลองนึกภาพดูครับ หากเราเป็นเปโตร เปโตรที่มองดูพระเยซูเจ้าล้างเท้าบรรดาศิษย์คนอื่นแล้ว ขณะนี้พระเยซูเจ้ากำลังที่จะล้างเท้าของตนเอง เสด็จใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ความคิดของเราจะเป็นอย่างไร เปโตรวันนี้สับสนครับ สับสนมากเมื่อเห็นพระอาจารย์ซึ่งทำหน้าที่ เป็นทาส ทาสที่ถือว่าต่ำสุด แต่พระเยซูเจ้าก็อธิบายให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ในการเป็น ศิษย์ของพระองค์นั้น เปโตรต้องทำแบบอย่างของพระองค์ ถ้าเขาเป็นผู้นำ เขาต้องเป็นผู้รับใช้ ข้อความนี้ไม่รื่นหูสำหรับผู้นำหลายคน คำนี้ไม่รื่นหูสำหรับผู้นำหลายคนที่พบว่าการรับใช้คนอื่นอยู่ในการดูแลซึ่งเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราปฏิบัติตนอย่างไรต่อคนที่อยู่ในการดูแลของเรา ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรืออาสาสมัคร หรือคนในความปกครองของเรา คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าไม่ได้ล้างเท้าบรรดาอัครสาวกเพียงเพราะจะให้พวกเขาทำดีต่อกันและกันเท่านั้นนะครับ เป้าหมายที่เหนือกว่านั้นคือให้พวกเขาทำกิจการเดียวกันของพระองค์ แผ่ขยายไปทั่วโลก แผ่ขยายไปทั่วโลกหลังจากที่พระองค์เสด็จกลับสู่สวรรค์ พวกเขาต้องออกไปในโลกกว้างเพื่อรับใช้พระ รับใช้ซึ่งกันและกัน รับใช้ทุกคนที่พวกเขา ประกาศข่าวดีเรื่องของพระอาณาจักรสวรรค์ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ